สวัสดีครับนะครับพบกับพวกเราสกรอำเภอไทยเจริญนะครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับมีภารกิจติดตามนะครับ follow up นะครับผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพนะครับเรามาดูกันว่านะครับหลังจากที่ผ่านการอบรมนั้นนะครับเขาสามารถนะครับนำความรู้ด้านภาษาอังกฤษนะครับไปใช้ในการประกอบอาชีพได้หรือไม่นะครับและเขานำไปใช้ในลักษณะไหนนะครับพวกเราตามไปดูกันเลยครับ
Hi, good afternoon ครับคุณฟ้า
Wow, good afternoon, Gab. I'm very glad to meet you today. Gab, can you remember this is Teacher Tuk?
Oh, I got it. She was a teacher at District Learning Encouragement Center.
อืมพูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยครูฟ้า
ค่ะ แก๊ปก็คือเป็นหนึ่งในผู้อบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพที่สกลเรานี่แหละค่ะคุณตุ๊ก
อ๋องั้นลองให้พูดกับน้องเคลียร์ที่มาทำงานที่นี่ไหมแกก็จบภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพเหมือนกัน
อ๋อ น้องเคลียร์ก็คือทำงานที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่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 
อ๋อ แก๊ปเราต้องลองไป speaking English กับเพื่อนแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ
โอเคครับผม
โอเคลุยเลย
Hi.
Hi, how you doing?
Oh, I'm good. Welcome to Enjoy Coffee.
Oh, okay. Are you a barista?
Oh no, I have a barista.
That's great.
What you like to drink?
I would like to have a green tea milk. Oh, so sorry. What do you recommend?
Oh, chocolate mint. Latte.
Latte.
Yeah, and matcha green tea. You recommend?
Fantastic. Can I have a latte, please?
Oh, this is so good.
How much is this?
And 50 baht.
Can I play online?
Oh, yes. You sure you can scan this?
Okay, thank you.
Yeah. หลังจากที่ได้เข้ารับการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ จากสกลอำเภอไทยเจริญ หนูได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้น และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่ทางสกรอำเภอไทยเจริญ จะไป follow up ใคร โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ